ที่จะพูดจะแปะมันไว้ทำไมสีดำชาติชาติยิ่งเห็นยิ่งไม่เข้าใจมุมงานรู้ว่าควรช่วยบอกหน่อยได้ไหมเขียนอย่างทำอย่างนี่แหละสไตล์ไทยได้อาบอบนวดในบ้างครับเอาเวทีสนามมวยทำเล่นพนันไปอยู่หน้าเวทีโกหกกันทำไมไม่เข้าใจบอกผมทีมือถือสากมาถึงสีเป็นอย่างเงี้ยทุกที
ถ้าหากผมมีสติกเกอร์วิเศษผมจะแปะศพครั้งด้วยรูปนอกรูปขบวนพาเหรดไปบนการคุกคามด้วยรูปนางงามไปปฏิปนอมในของปฏิบนบันดาเหมือนแต่คนรุ่นแม่แบบผมพิเศษบนสิงผมจะไปน้ำใจว่าไปมีบัตรมีคนหิวแปะกล่องสันติภาพให้บ้านเต็มทุกให้กินมันอยู่กินอยู่คืนกิน
เกอร์ที่จะพูดทุกคนมีมันอยู่ในใจควักมันออกมาแล้วก็แปะมันเข้าไปช่วยกันคนละอันไม่ชมพูให้รู้ไปแปะมันในทั่วโลกเริ่มจากที่นี่ประเทศไทยแปะปากเข้ามาคืนแปะปากนักการเมืองแปะผู้ก่อการรักเป็นถ้อยเสียรถในเมืองแปะคนคืนกระหายแปะคนที่โกรธเคืองแปะกันนำระดมวันที่เผาบ้านเผาเมือง
แต่โลกจะหมุนติ้วแล้วเราไม่ใช่โดเรมอนเพราะยังไม่สีโกคูสิเป็นกันดูในโปเกมอนโลกจะมีคนโตมีคนใจดำมีคนกระลอกมีแนวโรอีดับกันตามมียาใหญ่นะไปกระทบกล่อมใจตัวเองให้ลืมไปก่อนวันนี้เป็นเราไม่ได้เรามายิ้มให้ตัวเองก่อนรักใครเขาไม่รักวันนี้มารักตัวเองกันก่อนฟังกูร้องบนเพลงให้ดังร้องร้องกันก่อน
โลกที่ยังร้อนยังร้อนยังคงร้อนยังมีความรักให้รักเป็นดังสายลมช่วยดับร้อน
ก็ลุกมาลุกเอาพัดลมมาเป่า
ก็ฟ้าที่ยังร้อนยังคงร้อนคงร้อนน้ำตาหนาวฟ้าร้องไปเถอะเธอใช้ง่ายได้แล้ว
ร้องไปเถอะเธอแต่ให้เวลาโยก
รักที่เคยรักความปวดร้าวให้รักเป็นดังเชื้อไฟชีวิต
ชีวิตและนี่คือชีวิตโย
โลกในวันนี้ ใจดวงนี้ยังมีความหวังแม้จะหนักเท่าไรแม้จะเหนื่อยแค่ไหนเพียงใจยังมีรักให้มันเป็น แค่ให้หัวใจของเราได้รู้
ว่ามันเป็นสีอะไร
ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู
สีชมพู
รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ ทุกอย่างสดใสอะไรอะไรก็สีชมพู
สีชมพู
แปะปากกระ
แค่ให้